หลาเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยหลาก็ได้แสนหนึ่งเป็นตัวหวดนี่
โอ้ยสาธุอะไรเอาล้านเลย
จ้า
จะว่าเอาละเนี่ยเคยดูจะว่าตลอดแต่มีวัดให้ตรงจะลืมซื้อเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยเห็นคิดอยู่
นั่นละ นั่นละ หวดได้แสนหนึ่งโถ
โอ้สาธุ
ดวงตกเขามาแล้ว
มาไกลนะ
เอามึงเด้อ จ้ามาไกลอยู่ไสล่ะ
กาญจนบุรีนู่น
ป้าดให้ถึงหลายเด้อหลาเด้อคนละมาไหม หาเจไหม
มาได้ใจเลยตรงรีบอะไร
เบิ่ง จ้า มาไกลตัวนั้น
ดูเขาแล้วแต่ไม่ซื้องวดที่แล้วไง
จ้า
ได้เลยมาเลย
ถามพี่กูดอกเจ้า
มา
ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ
ไปแล้วจ้าโชคดีค่ะ
จ้า ไปโชคดีลาโชคดีป้าดมาไกลเนาะ
ค่ะ
เออ มาไกลแต่เนาะ
สวัสดีค่
จ้า
มารางวัลที่หนึ่ง
ะ
มาจากไหนล่ะนี่
มาจากกาญจนบุรี
ป้าด
สาธุ
ให้ได้200,000เด้อล่ะเด้อขวดนี้ 200,000
อุ้ยคือบ่ให้เขาเป็น
3 4 5 4 5 4เด้อล่ะเด้อ
คือบ่ให้เป็นด้าน
เป็นล้านก็เอาโลดเงินหลายก็ซื้อโลด
ค่ะ
อันว่าเงินหน่อยมันก็ซื้อได้หน่อยตัว จ้า
อายุยืนยืนแข็งแรงแข็งแรง
จ้าเดี๋ยวพ่อได้ลูกเด้อให้ได้ล้านหนึ่งขวดนี้ได้ล้านหนึ่ง
เอ อยากได้แต่คำนี่ละ อยากได้แต่คำนี่ละ
มาซื้อ รถให้พ่อเนี่ย
ลูกสมพรปาก
ค่
จ้า
สมปรารถนาและลูกจะมาหาปู่
ะ
จ้ามาให้ปู่ยักล้านเลยเด้อ ถือ5 ล้าน
อย่า
หลักล้าน
กูก็มาให้ทางนี้นำเลยเด้อ
ลูกจะมาให้ปู่ด้วยความเต็มใจ
ใจมากเลย
ใจมาก่อนงวดนี้ก็ใจมาค่ะปัจจัยมาน้อยมากเลยแต่ว่าใจมามากกว่าปัจจัย
สาธุ ใช่ ใช่
ปัจจัยมาเกินร้อยอ่ะ
สาธุ
มากกว่ามาไกลเนาะ
ลำบากเหลือเกินลำบากเหลือเกินขอ ได้มาถึงปู่ที่นี่
จ้า
สาธุสา
จ้าโชคดีเด้อล่ะเด้อรับไปด้วยเด้อล่ะเด้อไปรับไปด้วย
จ้า
โลด
มา
เดี๋ยวแท่งที่หา 4 4 2 2 4นั่นเท่านั้นนะปู
ได้มาหากันไหม จ้า แข็งแรง
ปาดมากกว่าไก่สะถึกอยู่ดอกเลี้ยตัวพระเจ้า
มาแต่ไกลเนาะก็คือลูกนี่นะมาแต่ไกลก็ให้แน่
ที่หลายที่ใส่
พูด มาทำหาพูด
ดีไกลๆนี่ก็เอาถ้าบัน ม่วงมันย่างก็บ่มาไกลไกลๆก็บ่มาสัตว์ มันม่วงมันย่างไกลๆบ่มาทุกคน
วางอยู่นี่พี่อาร์ตวางอยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่อยู่ตรงขาแม่เนี่ย
จักหาเอา
โอ้ยเดี๋ยวกระยุดเดี๋ยวกระยุดเนาะเพลงเพิ่นน่ะ
ไปเพิ่นเนี่ยล่ะ
เอาให้เบิดมือนะ
เข้าใจเพิ่นมากมาไกลๆเพิ่นก็มานอนนั่งเนาะ
เออ
เงือดใจเพิ่น
เนาะ
ไกลๆก็บ่เห็นมากคนสัตว์
ปู่เพิ่นก็อยากเลี้ยงคือ
กูเปิดให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นมีอันไก่
ตาเปิดเพลง
ว่าก็เศร้าแล้วลูก
โอ้ยปู่เพิ่นสิฟ้อนอยู่
มันคือฮ้อนครับ
เอาไปไว้อัน
ไปเสเพิ่นมันเย็นๆให้ปูมันฟอดเนี่ย
โฮมแหม เออ เอามานั่งโฮมพี่ก็ได้
เอาเลยโป้ฟอดเลยโป้ ฟอดกับไม่แห้งหัวใจดอกนั่น
<laughs>
<laughs> โอ้เนี่ยปูฟ้อนนี่ไว้
มุ่นน้ำบ้านออกไป
<laughs> เด้อ เนี่ยปูคือแต่งตัวงามแท้วะ
ตัวใดเนาะเพิ่นเขียนน่ะ
ตัวใดปูตัวใด เลข8 ตัว
เนาะไปเห็นกัน
608
ฮะ98 98บ่ปู กระดาษให้เขียนไปหยังเจนุ่ง
เออ กระดาษกระดาษ
เออกระดาษให้เขียนให้เจนุ่ง
ปากกา
เจนุ่ง
กระดาษกับปากกาให้ท่านหน่อย เอาปากกา
ปากกากับกระดาษเออ ให้เพิ่นเขียนซะ
ปากกาให้ท่านหน่อยครับ
โอ้ยมุ่นเขียนโดดมันบ่เห็น
เอาให้เรา
เออ โอ้ยลูกหลานบ่เห็นเด้อ ถอดฟ้าถอดฟ้าเออ
โอ้ จ้า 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 เจ้านั่งลงแล้วเริ่ม ฮะ
เอาให้เพิ่นเขียน ได้หกมาตัวหนึ่งแล้ว เออเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย เหยียบไปเลยว่าซั่น 69 เลข69มันบ่698
มาแล้วครับปู่มาแล้วนะครับ
ออกบ่ปูออกแท้ๆบ่
เอาปากกาปากกา
ปากกาปากกาอีกเออ 94
ล่าง94
9
สำเร็จสำเร็จแล้วลูกหลานของข้าสำเร็จแล้วลูกเอ้ย
สำเร็จแล้วบ่ปูบัดนี้ ยกไปนะ โอ้ปูมันเขียนใส่วันที่น้ำแม่เตี๋ยเอาบันทึกภาพบัดนี้ ตัวใดค่ะ โอ้ปูมันให้ตัวนี้
ปูให้ตัวนี้
โอ้อันนี้แม่ล่างเพิ่นให้เด้อค่ะ แบบเบิดพอดี
เน้นเน้นลูกเน้นเน้น
เน้นบ่ปูเน้นบ่
เน้นตัวใดเลยลูก
เอาอีกบ่ เพลง
เน้นตัวไหนปู
ปิดตัว